สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่ที่ วัดสมานมิตรนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่อยู่ในอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ซึ่งอยู่ไม่ห่างกับ ตัวอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาสักเท่าไหร่นะครับ ประมาณสักยี่สิบกว่าโลนะครับ สำหรับมาที่วัดเนี้ยนะครับ เราสามารถที่จะ จอดรถได้พื้นที่ด้านนอก หรือเราก็ถ้าพื้นที่ข้างในยังว่างอยู่ก็สามารถที่จะเข้าไปจอดรถข้างในนะครับ เดี๋ยวเราไปดู สถานที่ที่อยู่ใน วัดสมานมิตรกันนะครับ ว่ามีจุดไหนนะครับบ้างที่เราควรจะ ไปเยี่ยมชมนะครับ ภาพข้างหน้าเนี่ยครับก็จะเป็นโบสถ์นะครับ โบสถ์ของวัดสมานมิตรก็จะมี สองชั้นนะครับ ก็จะสามารถที่จะรอดผ่านด้านล่างได้นะครับ อ่ะจุดแรกเดี๋ยวเราจะไปที่โบสถ์โดยเริ่มจากชั้นบนนะครับ เดี๋ยว ชั้นล่างเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกครั้งนะครับ นี่ก็เป็นด้านหน้าของโบสถ์นะครับ ของวัดสมานมิตรนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างในกันเลยนะครับ นะครับภายในโบสถ์ก็จะมีพระประธานองค์ใหญ่นะครับ ที่ ตั้งอยู่นะครับ ให้ พุทธศาสนิกชนได้มากราบไหว้นะครับ ภาพภายในโบสถ์นะครับ มีการตกแต่งเป็นลวดลายไทยนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูชั้นล่างกันนะครับ สำหรับโบสถ์นี้สามารถที่จะลอดไอ้ชั้นล่างได้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูข้างล่างนะครับว่าข้างล่างจะมีอะไรบ้างนะครับ สำหรับโบสถ์หลังนี้นะครับ สร้างเมื่อเดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับ สร้างเสร็จเดือนตุลาสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ ก็มีความกว้างอยู่ สามสิบ เมตร ยาว หกสิบ เมตร ก็ประมาณทั้งสิ้น เอ่อ ยี่สิบห้า ล้านกว่าๆนะครับ ก็ข้างล่างนะครับก็จะมีพระนะครับ หลวงพ่อโสธรนะครับ ไว้ให้กราบไหว้นะครับ เราจะไปดูทางด้านซ้ายมือเป็นพระประจำวันเกิดนะครับ ก็สามารถจะเดินรอดรอดอุโบสถได้นะครับ ก็ตรงตรงนี้เป็นโซนพระประจำวันเกิดนะครับ แล้วก็จะมีพระแก้วมรกตนะครับ อยู่ ตั้งอยู่บริเวณฝั่งผนังนะครับ นะครับ เราสามารถเดินนะครับรอบบริเวณแห่งนี้ได้นะครับ ก็อันนี้จะมีเป็นคลองนะฮะ แล้วอันนี้เป็นเกจิอาจารย์หลวงปู่ทวดนะครับ แล้วก็หลวงพ่อโตพรหมรังสีนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น อ่าฮะ ลูกนิมิตลูกเอกอยู่ณบริเวณแห่งนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นภายในใต้อุโบสถนะครับ ที่สามารถที่จะเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับ ก็ นะครับใครแวะมาวัดแห่งนี้ก็อย่าลืมนะครับ ใต้อุโบสถนี้มีพระประดิษฐานนะครับ หลวงพ่อโสธรอยู่นะครับ เดี๋ยวไปอีกโซนหนึ่งนะครับ เป็นโซนยักษ์นะครับ ยักษ์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ที่ทุกคนมาวัดแห่งนี้จะมากราบไหว้เพื่อขอพรนะครับ แล้วก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งสำหรับ วัดแห่งนี้นะครับ มีผู้ถูกรางวัลที่หนึ่งหลายคนด้วยครับ แล้วก็มาถึงนะครับ โซนยักษ์ตอนนี้ เดิมทีมีพระเวสสุวรรณแค่องค์เดียวนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ ก็จะมีท้าวเวสสุวรรณหลายๆองค์นะครับ เป็นองค์ยักษ์เลยนะครับ ซึ่งการเข้ามานะครับ เราจะมาซื้อ ของบูชานะครับ เป็น ผ้าสีแดงธูปสีแดง ต่างๆนะครับ ซึ่งมีมีให้ ให้เลือกหลากหลายนะครับ ราคาด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นชุดนะครับ ชุดหนึ่งร้อยบาท ชุด สองเก้าเก้าอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็สามารถที่จะ บริจาคแล้วก็ ซื้อตามกำลังศรัทธานะครับ แล้วเราก็มาจะ นำมาไหว้ณ บริเวณแห่งนี้นะครับ เมื่อซื้อของสักการะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะมาจุดธูปและมาไหว้ณบริเวณแห่งนี้นะครับ ก็มีหลายท่านหลายคนนะครับ ก็มาถูกรางวัลที่หนึ่งณวัดแห่งนี้นะครับ ก็ แล้วแต่โชคและแต่ดวงของใครจะมีโชคมีลาภนะครับ แต่ก็ จะทุกคนนะที่มาไหว้แห่งนี้ก็จะมาขอพรณจุดนี้นะครับ สำหรับตรงนี้ก็เป็นจุดดงยักษ์ที่ทุกคนนะถ้ามาวัดแห่งนี้จะมากราบไหว้นะครับขอโชคขอลาภทั้งทางด้านการงานการเงินและก็โชคลาภต่างๆนะครับ โอเคครับมาโซนยักษ์แล้วเราจะไปโซนต่อไป ตรงไหนเดี๋ยวมาตามดูกันนะครับ นะครับสำหรับผู้ที่ต้องการ สะเดาะเคราะห์นะครับผู้มีเคราะห์ต่างๆนะครับก็สามารถที่จะมาอาบน้ำมนต์ณบริเวณแห่งนี้นะครับซึ่งมีให้บริการทุก วัน จันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะครับตรงนี้ นะครับ รวมไปถึงเรื่องของ การเจิมรถนะครับสำหรับรถใหม่ นะครับ ก็สามารถที่จะมาทำณวัดแห่งนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปโซนอื่นอีกนะครับ อันนี้ก็เป็นโซน สระบัวนะครับก็สามารถที่จะมาถ่ายรูปนะช่วงเย็นๆหรือว่าช่วงเช้าๆเนี่ยจะสวยมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในนะครับโซนสระบัว นะครับ ก็จะเป็นบันไดไม้นะครับเราสามารถที่จะเดินนะครับตามเส้นทางนี้นะครับแล้วก็ไป พักที่ศาลากลางสระนะครับ หรือไม่ก็แวะถ่ายรูปนะครับณจุด บริเวณสระบัวนี้นะครับ นะครับก็ตรงนี้ก็เป็นโซนสระบัวเดี๋ยวเราจะไปดู โซนพญานาคนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ลานบุญนะครับ เราก็ ตรงนี้เราสามารถที่จะให้อาหารปลาได้นะครับ ก็จะมีปลาดุกนะครับตัวใหญ่ๆเลยนะฮะที่ตรงนี้ นะฮะเห็นไหมครับปลาดุกตัวใหญ่เลยนะครับก็มาถึงจุด โซนพญานาคนะครับก็ก็จะเห็นพญานาคสองตนนะครับที่อยู่นะครับเป็นพญานาคที่เป็นสีดำกับสีขาวนะครับ นะครับตรงนี้ นะครับเราไปดูกันนะครับว่าพญานาคก็นะฮะเรามาดูความยิ่งใหญ่ของพญานาคนะฮะอันนี้พญานาคสีขาว นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ วัดสมานมิตรนะครับโซนพญานาคนะครับ ดูยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราออกไปด้านนอกจะมีจุดไหนบ้างนะครับ ที่เราจะสามารถที่จะมาเยี่ยมชมแล้วมาก็สามารถที่จะมาขอพรเรื่องโชคลาภเรื่องการงานและการเงินได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอนุสาวรีย์ คุณย่าโมนะครับ ซึ่งจำลองมาจาก ที่ อนุสาวรีย์ที่ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองนะครับ ก็สามารถมากราบไหว้ได้เช่นกันนะครับ เรามาดู มุมพญานาคโซนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ยังถอยไม่ยังถอยไม่เห็นไม่ครบนะฮะ อันนี้ก็เป็นพญานาคสองตนที่ตั้งอยู่วัดสมานมิตรนะครับ อ่าณจุดตรงนี้นะครับก็เป็นจุดของเอ่อ อันนี้เจ้าแม่ตะเคียนนะครับ ก็สามารถมาขอพรได้นะครับ ก็ดูจาก เอ่อนะครับมีผู้มาขอพรนะจุดธูปเอ่อเยอะแยะมากมายเลยนะครับ นะครับนี่ก็เป็นวัดสมานมิตรนะครับ ที่อยู่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมานะครับ ใครผ่านมา แถวนี้นะครับ ก็สามารถมาแวะ สักการะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณไม่ว่าจะเป็นพญานาคนะครับ แล้วก็บรรยากาศสวยๆนะครับ ที่ มีให้นักท่องเที่ยวหรือผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะเข้ามาแวะชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับของช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ